อ๋อ อยู่ที่ไหนเนี่ยอ๋อ อุ้ย ฝันคืนที่หนึ่ง
คือที่หนึ่งฟัน
ฝัน <chuckles>
โอเค
เอาล่ะทุกคนจากในคลิปที่แล้วที่ผมไปช่วยเจมาเฮ้ยข้างหลังเจข้างหลัง
ไหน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 
อ่าเจคงจำได้สิได้สินะว่าเราไปไอ้นี่กันมาทำงานที่สวนสัตว์อะแล้วผมโดน
ใช่
ผมโดนไอ้ฟันนั่นมันเล่นเข้า
โอ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต่อยผมฟันหลุดเลยเว้ยผมเลยมาทำฟันที่นี่ไง
้ อ๋อมันมันอิจฉาใช่ไหม
ใช่ฟันผมสวยกว่ามันเนี่ยตอนผมยิ้มใส่มันอะมันเลยต่อยผมฟันหลุดเลยอะ
อ๋อ
ผมก็เลยต้องมาทำฟันที่นี่ แล้วปรากฏว่าผมไม่มีตังค์จ่าย
อืม ก็เลยต้องมาเป็นหมอใช่ไหม
ใช่ผมเลยต้องมาทำงานให้เขาวันหนึ่ง
โอเคคุณรับลูกค้าเลย
ไปสวัสดีครับลุง ลุงมาทำอะไรครับเนี่ยดึกดื่นป่านนี้ตัดผมมาแน่เลยนะหัวขนาดเนี้ยใช่ปะเพิ่งตัดมาแน่เลย ไป
มามาผมผมเป็นผู้ช่วยหมอฟัน
จัดไป เอาล่ะลุงวันนี้ลุงเป็นอะไรมาไหนดูซิสภาพฟันลุงดูดีมากเลยนะเนี่ยหลอหมดปากอะเนี่ย
ใช่หล่อบนปากเลย
ลุงใจเย็นลุงผมพูดเล่นลุงเจ๊เขาโกรธ
ลุงไปไหนแล้วอ่ะ
You're a professional.
กู
Now go sanitize the
<laughs> มึงทำ
เฮ้ยแต่
tools.
อะไรลงไป
แต่บอสผมบอกว่าผมเป็น professional มากเลยนะเนี่ย อะไรอ่ะอ๋อผมต้องใช้สเปรย์
อันนี้ฆ่าเชื้อเหรอ
Good work,
ใช่ใช่
I'm proud.
แล้วรู้เลยป่ะจื้อเมื่อกี้สเปรย์มันฉีดหัวมึงไว้แทนที่จะเป็นฉีดมือมึงหรือฉีดปากมึง
อ้าวก็ผมต้องทำความสะอาดหัวผมอ่ะ
Now go to the bathroom.
อ้าวเขาบอกให้เราไปที่ bathroom บอสถ้าเราไปทำอะไรที่ bathroom บอสบอสจะทำอะไรสบู่ตกกับบอส
มันคงมีอะไรบางอย่างในนั้นละมั้ง
อ้อ
อุ้ย
ฟัน นี่ไง
ปีศาจฟัน
ไม่ใช่ฟันของลุงเขาไงก็ลุงเขาหล่อหมดปากเขาลืมฟันไว้ที่เนี่ยแหละดูสภาพ แล้ว
This will be you in a couple days.
อะไรอ่ะ
Toothless.
Toothless เขี้ยวกุดไอ้เขี้ยวกุดอะนะตื้อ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 
<laughs>
อ้าวอะไรต่อบอสบอสโอเคไหมบอส เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Never been better.
นั่นสิทำไมไฟดับทำไมผมออกไปไม่ได้
ฮะ ไม่เคยดีกว่านี้มาก่อนคือยังไงบอสหมายความว่าไงพอเราหยิบฟันขึ้นมา
อ้าวไฟติดเลยอะไรวะ
อ้าวแล้วนี่มันฟันของใครอ่ะ
นั่นสิฟันใครอ่ะ
ใช่ฟันใครอะเจดูดิ
เออฟันใครอ่ะ
เออ เราต้องไปเช็คที่ประวัติหมอฟันนะ
เออไปดูไปดูประวัติดีกว่าประวัติคนไข้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าอ๋อต้องไปเช็คในห้องโอเค
เดี๋ยวผมเช็คผมเช็คห้องแรกเลย เปิดคอมพิวเตอร์เช็ค
ตักแตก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 
ไม่มีข้อมูลถูกบันทึกไว้
ไม่มีเหมือนกันน่ะมันคือฟันของใครอ่ะ
เอ้า เอ้า คืออะไรอ่ะมัน
ฟันใครอ่ะ
Get back to work,
คืออะไรอ่ะ
อ้าว
there's people in the front.
มีคนมาข้างหน้าบอสบอกให้เรากลับไปทำงาน คนนี้ใครอ่ะ
สวัสดีครับผม
ฝากรับออเดอร์ด้วยเจ
มาหา มาหาใครครับผมคุณหมอจื้อนะครับเชิญห้องสองครับ
โอเคครับผม ไหนวันนี้เป็นอะไรมา อ๋อโอเคอยากให้ผมแปรงฟันให้ใช่ไหมได้เลยมาเจง้างปากเขาไว้เจ หยิบค้อนก่อน
ปากกูง้าให้แล้ว เอาเลย
ฟันฟันคุณลูกค้าสวยมากเลยครับเตรียมนะครับสามสองหนึ่ง โอเค ผมแปรงฟันให้เขาเสร็จแล้ว
<laughs> เขาจ่ายตังค์ยัง
เอ่อ
Good work.
มีปืนพกตรงนี้
จัดมันเลยเจ แต่บอสบอกว่าเราทำงานได้ดีอะคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
<laughs> ใช่ไหม
ผมคงผมแค่มาช่วยงานบอสไงผมไม่ต้องแบบสนใจเรื่องเงินอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่มีตังค์จ่ายค่าทำฟันเขาตอนแรกเออเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่คือเสียงอะไรเฮ้ย
อุ้ย
อะไรระเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าเหรอหรือข้างในหรือไหน
เกิดอะไรขึ้น
หรือที่ไหนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่มีนี่
เกิดอะไรขึ้น ไปเอาประแจไปเอาประแจท่อแตะท่อแตะ
โอเคโอเค ไป เดี๋ยวเจมเอาแปรงสีฟันมาจากไหนอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาไปขัดปากลูกค้ามั้ง
ทำไมมันเป็นสองอันนะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็อยากรู้เหมือนกันอะ
เอ่อซ่อมท่อก่อนแล้วกัน โหแม่งกลิ่นตดลอยมาเลย
ทำเลย
Look at you working hard.
ใช่บอสผมทำงานหนักมากบอสปล่อยผมกลับไปเถอะผมแค่ทำฟันแค่นิดเดียวเอง
ขอบคุณครับผม ใช่
อ้อเขาให้เราพักแล้ว
โอเค
ไป
ทีวีก็ดูไม่ได้
เราว่าเราไปหาที่นั่งพักเล่นกันดีกว่า
ผมจะอยู่ตรงนี้แหละมองร้านตรงข้าม
อ้อ อ่ะเราต้องทำความสะอาดเก้าอี้ ไป
เก้าอี้ไหน อะ
Stop playing with me or you're fired.
ที่ไหนอะใช่ ฮะ
บอสผมรอทำงานให้อยู่เนี่ย
บอสบอสจะไล่ผมออกทำไมบอสผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยบอส
เออ
เราต้องไปเอา
ไป
อะไรอะ
เอานี่ไงสเปรย์ก่อน
สเปรย์
เออสเปรย์ทำความสะอาด
ไป
ได้แล้ว ฝุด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  เพื่อสุขอนามัยที่ดีของลูกค้าเราต้องทำความสะอาดและฆ่าเชื้อทุกครั้งหลังจากที่เราทำสะอาดเสร็จแล้ว
ใช่ จะได้ไม่มีใครเป็นโควิด
โอเค สะอาดมากตอนนี้
สะอาดจริงๆฮะ
Hurry, there's more people up front.
มีคนมาอีกแล้วเหรอโอเคครับบอส
มาเร็วๆผมไปไปไปรอไปรอไปรอเลยจืดเดี๋ยวผมรับลูกค้าให้
บอสแม่งจ้างน้าหมาป่ะเนี่ยแม่งรู้ทุกครั้งที่ลูกค้าจะมาเลย
มันติดกล้องไว้แน่เลย
จริงเอาลุง
เฮ้ยมาแล้วลุงลุงมาอีกแล้ว
ลุงไม่โกรธผมแล้วใช่ไหมที่ผมพูดอย่างนั้นไปอ่ะ
ลูกค้า ไปเลยครับเชิญห้องสองครับคุณหมอบิ๊กเฮด
มาครับลุง มันห้องหนึ่งปะหรือห้องสอง
ห้องหนึ่งไม่รู้เหมือนกัน
อะละลุงไหนเป็นอะไรมาวันนี้ลุงอยากให้แปรงฟันใช่ไหมโอ้ ลุงมีฟันแล้วนี่ไม่หล่อแล้วนี่
ผมมี ผมมีแปรง
โอเคดีมากเจ ผมง้างปากลุงไว้ให้แล้วเมื่อกี้
สวย
Their teeth are shining.
ฟันเขาสวยมากใช่แล้วบอสผมดูแลเองกับมือนะเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้ว
Hey, I need you to come out back.
อะว่าไงนะบอสบอส อยากให้ผมกลับไปไหน
I got some crazy news.
อะ อะบอสมีข่าวอะไรข่าวมันบ้าขนาดนั้นเลยเหรอบอส ต้องไปคุยข้างหลังอ๋อ
ใช่ ปะปะปะ ทางออกอยู่นั่น
ต้องไปคุยตรงไหนอะอ๋อที่ทิ้งขยะว่าไงบอส ทำไม
บอสทำไมบอสกลายเป็นขอทานอ่ะ
สภาพบอสไหวไหมสภาพบอสเขาดูไหวไหมเนี่ย
บอสบอสเป็นไรเปล่า
ว่าไงบอสบอสไหวไหมบอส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 เพิ่งตกซ่วมมา ปะเนี่ย
Hey man, thanks for coming out back.
ไม่ไม่ต้องห่วงบอสเพราะว่าผมต้องช่วยบอสอยู่แล้วผมติดค่าฟันหมอบอสอยู่
บอสไหวเปล่า บอสน่าเป็นห่วงกับเราอีกตอนเนี้ย
อะอะไรนะบอสมีอะไรสำคัญเหรอ บอส บอสผมมาเร็ว
Well.
ฮะ ทำไมบอสถึงมีอีโมจิอย่างนั้น
เวลอะไร หมายความว่าไงบอส
ว่าไงบอส
I'm gonna pull your teeth out.
เดี๋ยวบอส บอสจะเอาฟันผมไปทำไมอะบอส ผมก็ช่วยงานบอสแล้วไง ผมจ่ายค่าฟันบอส
เดี๋ยวเดี๋ยว
You're gonna be toothless.
แล้วไง
มีอะไรอยู่ใต้ใต้แมสเขาอะ
Forever.
ใช่ อะไรอะ บอสบอกว่าผมจะฟันหลอตลอดไป ฟันหลอได้ไงก็ผมมาช่วยงานบอสแล้วไง เนี่ยเราต้องหนีไปที่ร้านตัดผม
ร้านตัดผมเปิดเปิดตลอดร้านตัดผมเปิดตลอดเวลา
What do you think you're doing?
ใช่ เอ้ย เขาดักอยู่
ใช่เขามาดักกันตรงเนี้ย
ทำไมเตียงมันวิ่งไปได้วะ
ไม่รู้เหมือนกัน
Get back to work.
อะไรเนี่ย ทำไมบอสไล่เรากลับไปทำงานล่ะ
You have two days left.
บอส
บอส
มึงน่ากลัวขนาดนี้มึงจะไล่กูกลับไปอีกเหรอ
จริง บอสไล่เรากลับไปทำงาน คืออะไร
ไปก็ได้
เราต้องทำงานผมต้องทำงานที่นี่อีกสองวัน
ขอโทษครับบอส
อุ้ยโดนวาร์ปเข้ามาเลย
ตกใจหมด
คืออะไร มีบอสสองคนเหรอ ทำไมคนหนึ่งจะเลาะเลาะฟันผม อีกคนหนึ่งไล่ผมมาทำงานเนี่ย เอ่อคืออะไร
ใช่แล้วไปดูรูปของบอสอ๋อนี่ไงเราไม่สังเกตกันมาตลอดเลยนะ
ฮะ
What
The real boss
นี่คือบอสของเรา
แล้วไอ้หมอนั่นใครอ่ะ แล้วคนที่ผมทำฟันด้วยเป็นใครอ่ะ
อ้าว
อ้าว
ประเด็นคือคนบอสตัวจริงอะไปไหน
ใช่
ใช่บอสตัวจริงอยู่ไหนตอนเนี้ย
เขาน่าจะอยู่ร้านตัดผมนะ โดนขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรใครเป็นอะไรบอส
เสียงจากหน้าทางเข้า ไปดูเร็ว
มันมันมันอยู่ในห้องห้ามเข้าปะไอ้บอสคนใหม่แน่เลยชื่อที่มันเขียนอะ
ใช่ อ้าว ทำไมเป็นประตูนี้วะ
ที่มันเขียนบอกว่าห้ามเข้าห้องเนี้ย
ใช่ แปลว่ามันเอาบอสมาซ่อนไว้ในนี้เหรอ
มันมันต้อง ใช่
เข้าไปเอง บ้าน่ามันล็อก ทำไงดีอะ
มีค้อน
เอ่อ คอนเก้าสิบเก้า robux
<laughs> ไม่เอาแล้วกัน
มันมีอะไรเกิดขึ้นข้างล่างนั้น เราต้องหาวิธีเข้าไปเจ
ใช่เราต้องหาวิธีเข้า
ถึงผมแค่แบบว่าติดหนี้เขาทำงานที่นี่สี่วัน แต่ผมต้อง อะ
Terribly disappointed in you.
อะไรอะ ผิดหวังในตัวผมได้ไง ผมก็ทำงานดีมาตั้งสามวันแล้วนะ
ใช่
จริง
Never leave again.
อ๋อ ผม ไม่หนีอยู่แล้วนี่
Or, I will pull out all your teeth.
ผมอยู่อยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวผมบิดหรอกน่าโอ้
Anyways, get back to work.
รู้แล้วน่า
ใครจะมายอมไม่ถอนฟัน
จริง ผมก็ต้องทำงานตอบแทนที่ผมมาทำฟันที่นี่เปล่า ทำไมเขาจะต้องมาโกรธผมด้วย ผมไม่ได้คิดจะหนีไปไหนอยู่แล้วเปล่า ใช่เปล่าเจ
ใช่ไหมเออ
อ้าว หน้าเดิมเลยคนนี้
อ่ามาลูกค้าประจำแม่งหน้าหมาชัดๆเลยเนี่ย
จริง
ไปเชิญห้องสองหัวบิ๊กเฮด
ครับผม มา
ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบมาเดินเข้าไปแล้วก็ไปไปอยู่ที่ห้องดูดู not enter นี่ยังปั่น
จริง ไหน เสร็จแล้ว
ไปรีบกลับไปได้แล้วไปไป
ไปไหนก็ไปเลย ตังค์มันก็ไม่เคยจ่าย
เออไปเลยไป
บอสมันอะไรของมันเนี่ย แค่คุยไม่รู้เรื่องเลย ผมก็บอกอยู่ทำงานให้สี่วัน
จริง
ก็ตามตกลง แม่งเอาแต่บ่นบ่นบ่นไม่หยุดเลย
เออบ่นอยู่นั่นแหละบ่นอะไรนักหนาฮะ
จริงเอาตอนแรกนะกะว่าจะอยู่ช่วยต่อ ถ้าเกิดแม่งไม่ขี้บ่นเงี้ยแม่ง โอ้
เออแม่งขี้บ่นแถมแม่งจะบดถอนฟันหมดปากเลยไอ้ส้นตีนเนี่ยแม่งหน้ากระทืบนะ
จริง อุตส่าห์มาช่วยทำฟัน
แม่งเหย
เป็นการตอบแทน
กูเห็นที่ไหนกูจะกระทืบให้ดูไอ้ส้นตีนน่ะ
ไป ถึงเวลาเราไปหาเรื่องของมันแล้วเนี่ย ถึงเวลาเราคลิปหลุดบอส หาเด็ดๆมาเลยเจ
เออมาหา
หาข้อมูลมาเล่นมันคืนเลย
คลิปหลุดบอส
อ้อ ไม่นะ
มา
คืออะไรอะ
ข่าวบอส
บอสหายตัวไปหรือคืออะไรอ่ะเขาหายตัวไปหกวันที่แล้วหมายความว่าไง
ใช่เหรอแล้วจะที่เราเห็นเหรอ
แล้วที่เราอยู่คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันเรื่องอะไรกันเนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะเราต้องไปหยุดเขาแล้วล่ะก่อนจะมีเรื่องอะไรบาน ปลายไปกว่านี้
Hey you, I need you to throw away the documents.
เขาอาจจะป่วยก็ได้
อะไรอ่ะเขาบอกว่าเขาอยากให้เราโยนข้อมูลทิ้งอ่ะคือยังไงอ่ะ
ได้เลยได้เลยได้เลยครับบอสผมไม่อยากโดนถอนฟัน
เราต้องทำลายหลักฐานของบอสเหรอทำไมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่บอสบอกให้ทำอ่ะหรืออยากโดนถอนฟันน่ะ
เฮ้ยผมแค่มาช่วยทำงานเองผมก็แค่ไม่มีตังค์จ่ายค่าทำฟันทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ
นั่นสิแต่เราจะทำไงได้อะเราต้องทำอ่ะไม่งั้นโดนถอนฟันหมดปากนะเว้ย
ใช่เอาไปทิ้งกัน
โอเคผมทำแล้วผมทำแล้วบอส
ไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวฟันหลุดก่อนที่ฟันเราจะเป็นอย่างนี้เจ
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนั้นไปเร็ว
ไปรีบทิ้งดีกว่ารีบกลับไปทำงานเดี๋ยวบอสแม่งเล่นตูดเราอีก
ใช่เราไม่อยากจะเจอบอสเล่นตูดอีกแล้ว
Awesome sauce.
โอเคบอสเราทำงานได้ดีใช่ไหมล่ะบอสปล่อยผมไปเถอะผมกลัว
ใช่ไหมใช่
ฮะ
ห้องนี้อีกแล้วเหรอ
เสียงในนี้อีกแล้วเหรอ
เขาเขาพยายามจะออกมา
เราต้องปล่อยเขาเราต้องปล่อยเขา
บอส ผมเปิดไม่ได้ผมไม่มีกุญแจบอสรอแป๊บหนึ่งนะ
เราเราปลดล็อกประตูนี้ได้แล้ววะเราต้องไปเอากุญแจ Special Key
ไปเร็ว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 มันอยู่ไหนอะ
มันมากเกินไปแล้วเจผมต้องรู้ความจริงให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ถึงแม้ว่าผมจะติดตังเขาอยู่ก็ตามตามมา
ไปเร็วนี่มันก็ไม่ใช่คลินิกของบอสคนนั้นอยู่แล้วนี่
ใช่แต่ก็ผมก็ผมก็ติดตังค่าทำฟันเขาอยู่ดีนะ
นี่ต่างหาก ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เอาหรอก
โอ้
What are you doing here?
ก็ผมมาหาบอสไง
ใช่บอสอะผมหาบอสครับผมไม่ได้จะมาหาใครผม
ใช่
That's it.
คิดถึง
อะไรบอส
I'm pulling your teeth out if you
อะไร
อะไรเนี่ยบอสก็ผมมาช่วยบอสไงแล้วบอสจะมาเอา
don't leave.
เออบอส
ฟันผมออกทำไมอะ
You have five seconds to start running.
อะไรโอ้โหบอสใจดีจังให้ห้าวิก่อนวิ่งด้วย
อ๋อบอสคิดว่าตัวเองวิ่งเร็วมากใช่ไหมรู้จักยูเซนโบลไหม
ฮะเดี๋ยว บอสบอสทำไมบอสล็อกจอผมเงี้ย
บอส บอสกดส้นตีนกูวะฮะ
บอส
บอส
เอา
บอสมึงต่อยกูไหม
เราต้องหนีไปที่ประตูหน้าต้องหนีไปที่ประตูหน้า
ร้านตัดผมร้านตัดผม
ไปเร็ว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 ทำไมเปิดไม่ติดทำไมเปิดไม่ติด
ไปร้านตัดผม เอาเปิดไม่ติดเปิดไม่ติดเหมือนกัน
เอา รอดแล้วมาเจมาตัดสินใจแล้วเจวันนี้แหละ
ว่า
ผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าไอ้หมอนั่นมันเป็นใครถึงผมจะติดค่าทำฟันมันก็ตาม
อืม ได้ไปเลยผมพร้อมเหมือนกันผมเป็นแปรงสีฟัน
มา ใช่
ผมเปิดไฟฉายให้
เราจะต้องไปเปิดไฟก่อน
ผมเปิด โอเคเปิด
เพราะว่าวันนี้เรามาคลินิกก่อนบอสที่จะรู้ตัวไงเราต้องมาเปิดร้านนี่แหละเป็นโอกาสที่จะเตรียมแผนจัดการมัน
ใช่ เออ เจอกูแน่
You shouldn't have come back.
ฮะเขารู้เขารู้ว่าเรามาที่นี่เขาบอกว่าเราไม่ควรกลับมาที่นี่
ทำไมล่ะ
ทำไมล่ะบอสผมยังเหลือโควต้าทำงานอีก วันนึง
I locked you inside, now you can never leave.
ไม่นะเรา โดนขัง เราหนีไปจากที่นี่ไม่ได้
มีกระจกผมทะลุออกนอกกระจกได้
ใช่ ถึงเวลาแล้วเจเก้าสิบเก้า
Now, get to work.
Robux
<laughs> แล้วผมก็มีค้อน
อ้าว โอ้บอสแม่งซึนว่ะ สุดท้ายก็ให้เรามาทำงานที่นี่ต่ออยู่ดี โอ้ อะไรของบอสเนี่ย
จริงซึนจัดอ่ะโอ้โหโอ้โหผมทำก็ได้ครับ
จริง ก็ผมบอกแล้วว่าผมจะอยู่ทำงานที่นี่สี่วัน ไม่ต้องซึนก็ได้
เฮ้ยผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ใช่เหรอ รับรับออเดอร์ดีๆหน่อยเจ
เออไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
สวัสดีครับ เป็นเป็นอะไรมาครับ
เออใช่ครับเป็นอะไรมาครับ
อืม อ๋อ ฟัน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 สวยมาก เจมันทำอะไรเจ
ไม่ได้ทำ
อะครับเดี๋ยวผมแปรงฟันให้นะอืมสุขภาพฟันดีมากเลยนะเออบอส
Hey Mister Client.
บอสผมไม่ได้หม้อหญิงบอสผมตั้งใจทำงานบอส
แม่งเป็น ฮันมาจูจิโร่ปะวะ
I can take care of you instead.
อะไรบอสบอสจะทำ อะไรคนไข้ผม
Come with me.
ฮะบอสบอสนั่นสะบอสแม่งแย่งสาวกู
บอส บอสนั่นผู้หญิงผม
ของผมต่างหาก บอส
เอ้าไอ้เหี้ยบอส
เอาบอสแม่งแย่งสาวกูไม่นะ
บอสมึงทำอะไร
บอสบอส
เร็วเราเราต้องเราต้องพังประตูพังประตูอะไร
เจ เจเดี๋ยวก่อนนะเจ เดี๋ยวก่อนนะเจเมื่อกี้เสียงบอสไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
บอสกูโดนอับดุลปะเนี่ย
<laughs>
<laughs>
บอสขี้ให้คล่องนะบอส
อ่ะแล้วแล้วแล้วผมคิดว่าต้องพังประตูไปช่วยบอสแล้วล่ะก่อนที่บอสจะบาน อ้าว มันมีห้องใต้ดิน
เอ้ยมีห้องใต้ดินด้วยเกิดอะไรขึ้นข้างในเนี่ย
บอสอ่ะบอสหลับอยู่บอสหลับอยู่
เจอเจอ
ยังมึงทำอะไร
<laughs>
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มาเอ๊ บอสบอสตัวจริง
เฮ้ย ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่บอส
แล้วคุณผู้หญิงคนนั้นไปไหนแล้วอ่ะแม่งต่อยตูดบอสเสร็จแม่งกลับเลย
เออแม่ง
<laughs>
เอาตื่นบอสเสร็จแม่งกลับเลยโอ้อะไรวะ
เราคงต้องรีบออกไปก่อนที่บอสจะตื่นแหละปะ
ใช่ปะปะ
อ้าวไม่ใช่เว้ย บอสหลับอยู่อ้าวแม่งเราเสลอเข้ามาก่อนอีก เอ้ยบอสตัวจริงเรียกเราไปช่วยเร็วหน้าหล่อไปเชียว
อ๋อ
It's me, boss. I know you don't remember me.
ผมผมรู้ครับผมรู้คุณคือบอส
ผมรู้แล้ว เอ่อ
โอเค ได้ผมจะปล่อยคุณเป็นอิสระ
ได้เลย ใช่เพราะผมก็ไม่ชอบหน้าบอสคนนี้ละเท่าไหร่ ไปช่วยเขาดีกว่า
เราจะทำอะไร
อ่าเราต้องเราต้องเลือกอันหนึ่ง เลือกอันขวาชิบหายแล้วมันมันอ่ะไม่นะมันเปลี่ยนโหวตไม่ได้เจผมกดผิดไปเลือกอันซ้าย
อ่ะผม ผมโหวตอีกอันไปแล้ว
งั้น อ่าโอเค อ๋อเราต้องลบความทรงจำมัน จัดเองเจ
จัดเลยเอาเลย
ไป เรามีอะไรจะพูดกับเขาก่อนไหม
มี
ลาก่อนไอ้นาตูด
เออลาก่อนไอ้หน้าตูดเจอกู
เจทำอะไรอะเจ โดนมึง อือ
ฮ่า
อ่ะ
ขอให้หลับฝันดีไอ้หน้าตูด
ทีนี้บอสผู้ชั่วร้ายก็จะจำไม่ได้แล้วว่าผมติดเงินเขาแล้วผมก็ไม่ต้องทำงานที่นี่ต่อแล้ว